เขาเห็นแค่บอกว่าแต่แต่ถ้าผู้ซ้อนต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของรถแต่ประเด็นคือคนขับอ่ะมัน มันอาจจะแบบว่าถ้าได้รับการยินยอมจากเจ้าของรถน่าจะขับได้อะครับ
เออมันแปลกจริง มันแปลกจริง
เพื่อแบบว่าคนอื่นประมูลได้เออขอขอลองขับแน่ได้บ่ครับอีหยังพอเป็นบุญดากแน่จังซี่อ่ะ
เออ
เออเลยว่ามันมันแปลกๆไปนิดนึงอะครับมันขับได้คนเดียวอะซื้อรถมาประมูลมาแต่แบบขับได้
ก็ถูก ไอสัตว์หลานกูหลานกูได้กูมาเต็มเต็ม เด๋อไม่มีใครอยู่เลยเหรอ แม่เด๋อก็ไม่ค่อยอยู่เลยเหรอ
อีเมลเขาอาทิตย์ละรอบอะแต่บ่ฮู้คุณนายอยู่หรือเปล่า
โอ้แม่จะว่างวันอาทิตย์ไปไหม ปังจะว่างวันอาทิตย์ไม่อยากให้คือจริงๆจะถามเด๋อว่าอาทิตย์ว่างไหม ชวนมาแสดงหน่อย
อีแต่วันอาทิตย์เขาประมูลรถนี่ต้องเบิ่งว่ามันส้นกับเวลาประมูลหรือเปล่า
เอ้าแล้วมันตรงกับเวลาแสดงปะดิ
บ่ฮู้ไงถ้าตรงกับเวลาประมูลเดี๋ยวจะไปประมูลรถไงต้องถามเขาอะเดี๋ยวบ่ฮู้กัน ถ้าบ่ตรงอะแสดงให้ได้อยู่ถ้าบ่ตรง
ถามนี่เลย แขกวันอาทิตย์
ไม่เอาพี่เอกอู้
ไงจะชื่อ
เห็นแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไม่เอา
แขกวันอาทิตย์ประมูลประมูลกี่โมงอะ
เฮ้ยเขา ชื่ออะไรนะ
กูชื่อจันโจได้แหละถูกแล้ว
อ๋อชื่ออาโจแล้วเหรอ
เออ
พี่แขกอย่าลืมนะเว้ย
วันอาทิตย์ประมูลกี่โมง
ประมูล
ปรับดีๆนะเว้ยพี่อย่าปรับพี
น่าจะ หนึ่งทุ่มแน่เดี๋ยวผมประกาศอีกทีนึง
แล้วมันจะไม่ชนกับ เค เค Star เหรอ
ฮะ สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดวันอะไร
สิบเจ็ดวันอาทิตย์
เออ เค เค Star แข่งวันอาทิตย์
อ้าวไม่ใช่ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบไหนแป๊บนึง
ดีทีจันโจหลอนแล้วนะ
เฮ้ยวันอาทิตย์มันวันที่สิบแปดนี่คุณตา
เออที่สิบแปดปะ
อาทิตย์สิบแปดเสาร์สิบเจ็ดแต่รถประมูล
อ่ะแล้วมึงบอกสิบเจ็ดเมื่อกี้นี้วันอาทิตย์
รถรถรถประมูลสิบเจ็ดแม่นบ่รถ
เฮ้ยรถสิบเจ็ดวันรถวันเสาร์
อ่ะรถวันเสาร์โอเคงั้นว่างละเออ
อ๋อสิบแปดเหรอเคเคสตาร์สิบแปดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็นึกว่าชนกัน
นายกนายกเด้อเด้อเด้อถามอย่างหนึ่งได้บ่
ว่าไง
กฎอะกฎกฎของรถประมูลประชาชนอะ เป็นหยังเป็นหยังคือห้ามคนอื่นขับรถประชาชนนั้นเลยอะ
หมายถึงห้ามแก๊งเปล่า
เหมือนแก๊งเลย
บ่แล้วเอาแล้วสมมุติว่าอันนี้สมมุติเลยนะสมมุติถ้าเด้อเกิดแบบเด้อแบบเด้อประมูลรถได้มาเด้อขับได้คนเดียวอะถ้าเด้ออนุญาตให้คนอื่นขับนำบ่ได้เหรอแต่ต้องได้รับการยินยอมนะถ้าบ่ยินยอมจังไดเด้อก็พาวรถได้อยู่แล้วนี่ ถ้าสมมุติว่าเด้อถูกขโมยเด้อก็พาวได้หรือเด้อแจ้งได้นี่
ครับดูแป๊บหนึ่ง
แต่มันแปลกๆอ่ะแบบซื้อรถมาแล้วขับได้คนเดียวอ่ะสมมติว่าอ้าวเด้อไปล่าซอมบี้เด้อถึกซอมบี้ตีตายแล้วเขาจะเอาเด้อส่งโรงพยาบาลจังใดอ่ะ มันแปลกอ่ะมันมันเจ้าของรถขับได้คนเดียวอ่ะเด้อเบิ่งในกฎอ่ะ เขาเห็นแค่บอกว่าแต่แต่ถ้าผู้ซ้อนต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของรถแต่ประเด็นคือคนขับอ่ะมัน มันอาจจะแบบว่าถ้าได้รับการยินยอมจากเจ้าของรถน่าจะขับได้อะครับ
เออมันแปลกจริง มันแปลกจริง
เพื่อแบบว่าคนอื่นประมูลได้เออขอขอลองขับแน่ได้บ่ครับอีหยังพอเป็นบุญดากแน่จังซี่อ่ะ
เออ
เออเลยว่ามันมันแปลกๆไปนิดนึงอะครับมันขับได้คนเดียวอะซื้อรถมาประมูลมาแต่แบบขับได้คนเดียวอะ
ก็ถูก ไอสัตว์หลานกูหลานกูได้กูมาเต็มเต็ม
ขอขึ้นก่อนเพราะว่าประชาชนช่องโหว่มันเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะเพราะเพราะว่าเดอะเดอะอ่าเดอะเข้าใจถ้าถ้าถือขโมยไปอ่ะจังไหนคนขโมยไปก็ต้องรับความเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเดอะสามารถพาวได้ตลอดสมมติว่าเดอะเป็น
รถประมูลมันเยอะกว่าแก๊ง
หลานกูได้กูมาเต็มเต็ม
เจ้าของรถนะ สมมติว่าเอาไปเฮ็ดงานดำปั๊บตำรวจไล่เดอะพาวรถก็ซวยไปนะหรือเดอะจับได้เดอะแจ้งเขาก็ต้องโดนใบเพราะว่ามีกฎกฎมันเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าบอกว่าอ่าถ้าได้รับการยินยอมจากเดอะเดอะคงบอกแกล้งนะว่าอ่ะคุณตาขับรถเดอะบอแล้วเดอะก็คุณตาเดอะแจ้งใบขับรถเดอะจังเสียมันก็คงเป็นไปบ่ได้อ่ะ
บอ บอครับ
อืมเดี๋ยวเลยว่าน่าจะแบบถ้าได้รับการยินยอมน่าจะให้ขับได้หรืออย่างหน่อยๆถ้ามีเจ้าของรถอยู่ในรถสามารถให้ขับได้จังสี่ก็
ไม่จริงๆกฎมันควรเป็นว่าถ้าเกิดสมมติจะบังคับห้ามคนอื่นขับใช่ปะ
ก็ยังดีอะครับ แบบแต่แต่แบบว่าให้ขับเลยมันมันมันแปลกไปนิดนึงอะ
ของประชาชนก็ห้ามแก๊งขับไปเลยง่ายๆ
คือแบบซื้อรถมาปุ๊บสมมติว่าประมูลจบที่สิบล้านจังซี่โอ้โหสิบล้านขับไผขับบ่ได้เลย
ถ้าเกิดกลัวช่องโหว่เรื่องของการเอาให้แก๊งหรืออะไรเงี้ยก็คือห้าม
ขับได้คนเดียว
ห้าสิบล้าน
ห้าม ห้ามให้แก๊งไปเลย
แค่แค่สมมุติซื่อๆแต่เบิ่งทรงก็น่าสิบ่จบที่สิบ
ห้ามให้แก๊งขับไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
แปดสิบล้าน
แปดสิบล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคุยให้รีบคุยให้ครับผมเรื่องนี้ของประชาชนเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับครับผมของประชาชนนะถ้าของแก๊งมันเข้าใจว่าอ่ะพอแก๊งก็มียี่สิบห้าคนนะจังไดก็ขับได้ยี่สิบห้าคนนะ แต่แบบประชาชนคนเดียวอ่ะจะจะขับรถมันขับได้คนเดียวมันมันแปลกไปนิดนึงอะครับ
มันเหงา
เออมันเหงาอ่ะมันแบบซื้อรถมาแบบจะไป แบบไปไปเอาไอ้สาวอ่ะ พี่ชายขอลองขับเนี่ยได้บ่เออขับไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนใบโอ้โหตลกเลย ซื้อรถมาไม่มีคนอื่นขับได้ขับได้คนเดียว
สัตว์ได้กูมาเต็มเต็ม
ว่าได้เดี๋ยวผมลองไปถามให้
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้กูมาเต็มเต็ม
เดี๋ยวเราอ่านนิตยสารแล้วกัน ว่าขั้นไหนประชาชน
ได้เลยช่วงนี้อันนี้จะสารบ่อยๆเลยมันอัปเดตรายวันเลยเดี๋ยวกดแบบ
ง่ายๆดูเนี่ยเราอยากได้อะไรเยอะๆเดี๋ยวเขาก็เอาคันนั้นแหละเชื่อดิอีโบเชื่อดิ
บออีโวก็ บี เอ็ม ก็ได้อะสองคันเนี่ยประชาชนเนี่ย
ประชาชนไม่น่าบี
อีโวกับ
เอ็ม อ่ะกูดูสักทรงแล้วประชาชนเนี่ยคันแดงๆเนี่ยกูดูทรงละ
<laughs> ซีวิกเหรอเอานี่ก็ได้เนี่ยบับเบิลบีก็ได้เนี่ยบับเบิลบีก็ได้เนี่ย
อืม ว่าคันแดงๆเนี่ยแหละ
เท่อยู่นะ
เอาปะล่ะพนันปะล่ะ คันแดงๆเนี่ยยังไงก็ประชาชน
พนันอีกแล้วเงินสิบ่มีประมูลอยู่สิมาบ่ลงพนันอีกอย่าง
เอาเมื่อความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้น
แต่แต่แต่เดี๋ยวว่าถ้าถ้าคุณตาให้เดอยืมเงินอ่ะเดี๋ยวว่าได้แน่นอนรถประมูลคันหนึ่งอ่ะคุณคุณตากับคุณยายเดี๋ยวยืมก่อน
จริง โอ้โห
โอ้โหเบิ่งบ่าวฮอดเรื่องเงินคุณยายเดือนนี้เลยอ่ะ
คันนี้สวยอ่ะชอบคันนี้เหลือเกิน
มันสวยอยู่เลียวพันเนี่ยฟอร์ดอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบไปคุยให้นะเดี๋ยวผมรีบไปคุยให้ก่อน
ได้เลยครับขอบคุณครับ ยายมีเงินกี่ล้านอ่ะ
โอ้ยายมีเงินเยอะ
เอามายืมเนี่ยดิ เออเนี่ยเดี๋ยวได้เนี่ยคันหนึงอ่ะถ้าเดือได้มา
ยายมีเงินเกือบสิบล้านอ่ะ
เดอมีสิบแน่ๆตอนนี้
ไม่มีเงิน
ตอนนี้เดอมีแล้วสิบล้านอ่ะถ้าเดอได้มาอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวว่าเดอได้แน่คันหนึ่งอ่ะ
ยายมีสิบล้านเธอดิ
เพราะว่าเดอย่านเดอย่านคนที่เขาเป็นแฟมอ่ะเดอย่านคนที่เขาเป็นแฟมอ่ะเขาจะร่วมเงินกันมาประมูลเอารถประชาชนไงถ้าถ้า
ไม่มี ไม่มี
ถ้าเขาร่วมเงินกันมาเดอสู้บ่ได้ไง
เออ โอ้ยายมีเงินต้องเป็นเป็นเป็นสิบล้าน
แต่ถ้าคุณย่าให้เดอยืมจากห้าเอ็ม
ไม่มี
นี่อ่ะเดอเดอคืนภายในหนึ่งเดือนเลย
ไม่มี
ห้าเอ็ม เนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอ้โหดูดิยายยายเขามีนะสิบยี่สิบเอ็ม
คุณย่าโอ้โห
อ่ะจริงๆแล้วอ่ะนี่กะประมูลไว้
ไม่มี
โอ้โห
ขับเอง
ไม่มีเงินไม่
อ๋อจะประมูลเอาเอาถ้าคุณย่าจะประมูลเด้อเด้อจะหลีกทางให้ไงถ้าคุณย่าจะประมูลนี่เด้อให้แล้วอีกสิบเอ็ม
เออ
นี่เอา
เออ
จากไหนก็ได้คันหนึ่งอยู่ในครอบครัวเด้อโอเคเอา
ไม่มี ไม่มี เด้อเด้อเดี๋ยวไม่มี
อืม <laughs>
นี่เดี๋ยวให้ยืมได้เลยเดี๋ยวมี สิบ เอ็ม เนี่ยตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวคิดว่า
อืม
ช่วงนี้มันเงินมันฟาร์มง่ายเดี๋ยวเลยคิดว่าประชาชนที่เขามีเวลามาฟาร์มตอนกลางเว้นนำอ่ะเงินเดือสู่บ่ได้เนี่ยเลยเพราะว่าช่วงเดือนนี้เดี๋ยวบ่ค่อยได้ฟาร์ม
ตอนไหนวะคือตอนกลางเว้นเนี่ย
กลางวันกลางวันไงกลางเว้น เมียนพอเขาฟาร์มดูแล้วตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าประชาชนที่มีเงินเกิน สิบ เอ็ม อ่ะเยอะ ที่นี่ถ้าสมมติว่าแฟมเขาอยากได้อีหลีอ่ะถ้าเขารวมเงินกันมาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเงินน่าจะสูงบ่ได้
โอ้ถ้าเกิดเขาว่ามูลหลัง เค เค Star นะเผื่อชนะนะโอ้โหได้มาแล้วห้าล้าน อันนี้เผื่อชนะ
เอ้ยคุณยายเบอร์เองอย่างอ่ะเดี๋ยวยังไม่มีเบอร์คุณยายเลย
ไม่ใช่คุณยาย
อ่ะคุณโพนี่ก็ได้อ่ะว่าที่คุณยายอ่ะเบอร์อย่าง
ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
เออแต่ชนะได้ลดนะ แต่ถ้าตาชนะนี่ ครอบครัวมีบ้านนะบอกก่อน
โอเคโอเค
ได้บ้านน้ำเหรอ
เออถ้าถ้าชนะนี่ครอบครัวมีบ้านนะ
เอาให้คุณตาอยู่คนเดียวอีกหรือเปล่าเหงาเลยนะ
ไม่ได้ดิเราก็ต้องยกทรัพย์สินให้กับครอบครัวได้สิเพราะว่าครอบครัวเข้ามาอยู่ได้ไง
อ่า เฮ้ย
อยู่คนเดียวก็เหงาดิจะมีบ้านทำไมถ้าอยู่คนเดียวแล้วเหงา
ต้องชนะแล้วโอ้โหเดี๋ยวไปโหวตตลอดอ่ะ